โอ้ ชีวิต คิดมา น่าใจหาย สุขสบายระคนโศกวิโยคเศร้า เกิดแล้วแก่เจ็บป่วยไม่บรรเทา ทุกค่ำเช้า ร้าวรวดปวดระทม ต้องดิ้นรนต่อสู้มิได้ขาด สิ่งที่วาดฝันไว้ให้สุขสม แม้เหนื่อยยากไม่ประสบในอารมณ์ สุดขื่นขมจมอยู่ทุกครู่วัน ครอบครัวนั้นมาหนึ่ง ซึ่งหมายมั่น ที่สำคัญคือพ่อแม่ผูกพันจิต เฝ้าห่วงหามาตลอดชั่วชีวิต จนชีพปลิดมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ พี่คิวเอ๋ย เคยคิดวาดฝันไว้ เสร็จงานใหญ่มีความสุขทุกถ้วนหน้า แล้วไฉนด่วนจากไปไกลลับตา ไม่ทันลาบอกสั่งเพียงครั้งเดียว หลับเถิดพี่ หลับให้ใจสนิท อย่าได้คิดกังวล ให้หม่นไหม้ สู่สวรรค์ชั้นฟ้าแดนอำไพ ไม่หวั่นไหว ตั้งจิตนิจนิรันดร์
อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ที่นายเจษฎา หาหารได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่นายเจษฎา หาหารด้วยเทอญ